จังหวัดนนทบุรี อาจารย์ มุ่ย หูทิพย์ร่วมเป็นประธานถวายผ้าพระกฐินพระราชทานพร้อมถวายปัจจัย1ล้านบาทณวัดบัวฝันพระอารามหลวง เมื่อเวลา 14 นาฬิกาที่วัดบัวฝันพระอารามหลวงตำบลบางกระสออำเภอเมืองนนทบุรีจังหวัดนนทบุรี ได้จัดให้มีพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานโดยนายชวิศ ชื่นเจริญหรืออาจารย์ มุ่ย หูทิพย์ ประธานกรรมการบริษัทสมายพิคเจอร์จำกัดได้รับฉันทานุมัติให้เป็นเจ้าภาพถวายผ้าพระกฐินพระราชทานประจำปี 2566 โดยมีบริษัทและหน่วยงานในเครือข่ายร่วมบุญอีก 4 บริษัท ได้แก่บริษัทเอ็นไลเทน อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด บริษัทยูนิคอร์นบิวซิเนสคอร์ปอเรชั่น จำกัด สำนักงานกรุงไทยแอคซ่าสมุทรปราการ ชมรมคณะลูกศิษย์ปู่ฤาษีมหาฤาษีอาจารย์ มุ่ย หูทิพย์ ร่วมด้วยคุณพ่อประสิทธิ์และคุณแม่บุญยงตุลาคุป และคุณกฤษณาพัวศิริแม่สะอาดก่ออิฐและครอบครัว โดยบรรยากาศภายในงานนั้นเต็มไปด้วยพุทธศาสนิกชนที่เข้ามาร่วมทำบุญใหญ่ในครั้งนี้โดยเฉพาะบริเวณรอบพระอุโบสถซึ่งมีการจัดขบวนแห่ผ้าพระกฐินพร้อมทั้งเปิดให้พุทธศาสนิกชนได้ร่วมทำบุญอีกด้วย พระมหารุ่งอรุณอรุณโชติ ปริญญาธรรม9ประโยครองอาจารย์ใหญ่โรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกบาลีผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบัวฝันพระอารามหลวงได้กล่าวว่าในวันนี้ได้มีการจัดงานถวายผ้าพระกฐินพระราชทานโดยคุณโยมชวิตชื่นเจริญพร้อมด้วยสาขาสาธุชนน้อมนำผ้าพระกฐินพระราชทานพร้อมกับจตุปัจจัยซึ่งเป็นจตุปัจจัยบริวารพระกฐินมาถวายเป็นเงิน1 ล้านบาทพร้อมด้วยสาขาสาธุชนทุกท่าน เพื่อที่จะได้สมทบทุนในการสร้างศาลาปฏิบัติธรรมอเนกประสงค์100 เมตรให้สำเร็จลุล่วงไปซึ่งการทำบุญในครั้งนี้ถือว่ามีอานิสงส์มาก จึงขออนุโมทนาบุญกับผู้ที่ร่วมทำบุญในครั้งนี้ด้วย ทางด้านนายชวิตชื่นเจริญ หรืออาจารย์ มุ่ย หูทิพย์ได้กล่าวว่า ในนามของบริษัทสมายพิคเจอร์ขออนุโมทนาบุญให้กับทุกๆท่านที่ได้ร่วมในกิจกรรมงานบุญในครั้งนี้ โดยเฉพาะกฐินพระราชทาน ซึ่ง1ปีจะมีเพียงแค่1ครั้งเท่านั้น และใน1ครั้งนี้จะรับได้เพียง1วัดเท่านั้น และในปีนี้ทั้งบริษัทสมายพิคเจอร์ร่วมกับสาธุชน รวมถึงบริษัทต่างๆที่ได้มีกิจกรรม แม้กระทั่งในส่วนของแอปพลิเคชัน หรือรายการต่างๆที่ได้ร่วมกับอาจารย์มุ่ยก็ได้ร่วมอนุโมทนาในยอดปัจจัยถึง1ล้านบาท โดยมีวัตถุประสงค์ในการเป็นเจ้าภาพถวายผ้าพระกฐินพระราชทานในครั้งนี้ เพื่อสร้างศาลาปฏิบัติธรรมอเนกประสงค์100 เมตร ที่ทางวัดบัวฝัน โดยพระอารามหลวงได้ดำเนินการจัดสร้างอยู่ในขณะนี้ ซึ่งรวมไปถึงการประชาสัมพันธ์ทั้งในสื่อออนไลน์และออฟไลน์ เพื่อให้เกิดการสื่อสารที่ถูกต้องและคล่องตัวในข้อปฏิบัติต่างๆ โดยทางอาจารย์มุ่ยจะถือตามแบบที่ทางวัดกำหนดไว้อย่างเคร่งครัด พร้อมทั้งร่วมงานกับทุกฝ่ายที่ได้มีส่วนร่วมในครั้งนี้ เพื่อให้ได้ประโยชน์มากที่สุด เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและอนุโมทนาบุญกับทางวัดต่อไป
ก้าวเท้าออกเดินหยิบผ้าครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ
กฐินทาน กับทั้งผ้านิสังสบริวารทั้งปวงนี้ เป็นของกระหม่อมพระราชทานให้ บริษัทสมายพิคเจอร์จำกัด น้อมนำมาทอดในอาวาสวิหารนี้ ก็แลผ้าพระกฐินทานนี้ เป็นของบริสุทธิ์ ดุจอนุญาตไว้ว่า ให้พระสงฆ์ทั้งปวงจงพร้อมใจกันยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุมีอุปกรณ์เป็นต้น ภิกษุรูปนั้นจึงเป็นผู้สมควร
พระคุณพระเทพวชิระนันทาภรณ์ เจ้าวาดวัดบัวขวัญพระอารามมีสติปัญญาสามารถ อาจเพื่อจะกระทำกฐินธารกิจ ให้ถูกต้องจงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสูง
นายันติ สุนาตุเมพันเตสังโฆ อิทังสังฆสะกติสะนกมติโสภาสยา ทินังอิทังสังเค
เสร็จแล้วท่านจะกลับขึ้นสู่ที่เดิมแล้วก็พระคุณเจ้าทุกองค์ก็จะอนุโมทนากฐิน ในส่วนที่เป็นเรื่องท่านสวดเป็นคำพระภาษาพระบาลีนะครับเรียกว่าสุยติทุติยกรรมวาจาเป็น สำหรับประธานในพิธีทอดกฐิน พิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานในวันนี้นะครับ ลำดับต่อไปกราบเรียนเชิญน้อมถวายเชิญครับ
พยายามนั่นโอ้ท่านพยายามนั่นโอ้
เชิญหม่อมหลวงวันชัยนวรัตน์ครับถวาย พระไตรแด่พระคุณเจ้าพระผู้สวด และ เรียนเชิญท่าน รองผู้ราชการจังหวัดนนทบุรี นาง รุ่งวัฒนา คุณวัชรพงษ์ทัศสูงเนิน คุณนาฏดาศักดิ์สิริรัตน์ คุณทิพย์ชื่นเจริญเดชา คุณบงกฎศรีมังคละ คุณวิจุลเสนเรียนเชิญครับ สาธุ เรียนเชิญกลับนั่งที่เดิมนะครับ บริษัทสมายพิคเจอร์ จำกัดขอรับพระราชทาน คุณองค์ประธานสงฆ์คือท่านอาจารย์เจ้าอาวาสครับเรียนเชิญนายชวิศ ชื่นเจริญ ประธานกรรมการบริหารบริษัทสมายพิคเจอร์ลำดับที่2ครับให้ทุนการศึกษา
กล้องนี้นะครับ
โรงเรียนเบญจมราชานุสรณ์อีกจำนวน
เอากล้องนี้ก่อนนะครับ
และลำดับที่3 ครับ
ค้างไว้ก่อนนะครับ
ให้ทุนการศึกษาท่านผอ.หรือผู้แทนครับ
โอเค
สถาบัน
กล้องนี้ก่อนนะครับกล้องนี้ก่อนนะครับ
ครับผม เดี๋ยวนะครับ
อีกครั้งนะครับ
อ่ะเชิญพี่
กล้องนี้นะครับ โอเค
ครับจากนี้ไป พระสงฆ์ทั้งนั้นจะได้อนุโมทนา
อุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
เมื่อท่าน
วัตถุประสงค์ในการถวายผ้าพระกฐินพระราชทานในครั้งนี้ ผมในนามสบายพิกเจอร์ต้องบอกว่าอนุโมทนาบุญให้กับทุกคนทุกท่านที่ได้ร่วมในกิจกรรมงานบุญครั้งนี้ ผมเชื่อเป็นอย่างดีว่าบุญกุศลที่เราได้สร้างและสะสมในกิจกรรมงานบุญ โดยเฉพาะกฐินพระราชทาน 1 ปีมีเพียง1ครั้ง และใน1ครั้งรับได้เพียง1วัด ปีนี้ บริษัทสมายพิกเจอร์ร่วมกับสาธุชนรวมถึงบริษัทที่ได้มีกิจกรรมต่างๆแม้กระทั่งว่าแอปพลิเคชันหรือรายการต่างๆที่ได้ร่วมกับอาจารย์มุ่ยก็ได้อนุโมทนาบุญในยอดปัจจัย1ล้านบาทผมเชื่อเป็นอย่างดีว่าบุญอันนี้จะเป็นอานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่ให้เราทุกคนทุกท่านได้รับความสำเร็จได้รับความสุขได้รับความเจริญโดยเฉพาะแรงอธิษฐานที่ผมอาจารย์มุ่ยหูทิพย์ได้ฝากอนุโมทนาให้กับทุกคนทุกท่านนั่นก็คือ การตั้งสัจจะอธิษฐานขอพรบารมีเพียงหนึ่งสิ่งหนึ่งอย่างที่อยากจะได้อยากจะเป็นอยากจะมีจะได้เกิดความสำเร็จทันปรารถนาโดยฉับพลันทันใจด้วยครับ
News24 นิราชทิพย์ศรีรายงาน